สอนคอมโบและเทคนิคสุดพิเศษของ Rouie ภายใน 2 นาทีมีอะไรบ้างเลยครับ ขอเริ่มจากความสามารถเติมเลือดของ Rouie ครับ โดย Rouie มีเทคนิคการเติมเลือดให้กับเพื่อนได้หลากหลายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สกิล2วับกับบ่อเติมเลือดแบบปกติ การใช้สกิล2วับกลับบ้านเติมเลือดแล้วใช้ ultimate skill เรียกเข้า fight การใช้ ultimate skill เรียกเพื่อนกลับมาเติมเลือดที่บ่อ หรือว่าใช้ ultimate skill ร่วมกับสกิล2เรียกเพื่อนแล้ววับกลับบ้านเติมเลือดที่บ่อแบบไหนก็ดีหมดครับ
โอ้โหสุดยอด
ของต่อที่การคอมโบเติมเลือดร่วมกับสกิล2วับกลับบ้านของ Rouie ครับ โดยฮีโร่ที่สามารถวับกลับมาณจุดเดิมได้มีหลายตัวมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกิล1พุ่งของมูลาดใช้ได้ครับ สกิลติดตัววับไปที่ผีเสื้อของเอรันดอร์ใช้ได้ครับ สกิล1พุ่งความเร็วแสงของเดอะแฟชใช้ได้ครับ สกิล2ฟาดแส้ของวันเดอร์วูแมนใช้ได้ครับ สกิล1ถอดวิญญาณของเพนใช้ได้ครับ ultimate skill ปาขวานของอาโดอินใช้ได้ครับ ultimate skill กระโดดช็อคของมาลอดใช้ได้ครับ หรือว่าจะเป็นสกิล2โซ่ดึงของทีมนี้ก็ใช้ได้หมดครับ
อันนี้ดี
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ Rouie ยังมีความสามารถสร้าง CC ต่อเนื่องได้ถึง 2 ครั้งติดต่อกัน ซึ่งสามารถใช้ขัดสกิลของฮีโร่ได้หลายตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกิล1ยิงจรวดของสจวตขัดสกิลได้ครับ สกิล1พุ่งกระแทกของเทนขัดสกิลได้ครับ ultimate skill ยิงกระสุนของทอนขัดสกิลได้ครับ หรือแม้แต่จะเป็น ultimate skill ผีพุ่งใต้ของเพนแบบไหนก็ใช้ขัดสกิลได้หมดครับ
อีนี่มันสวยเนาะ
และที่สำคัญที่สุดของสกิลใบนี้คือแถบสกิลใบตรงนี้ถ้าศัตรูเดินมาเหยียบตอนหลังก็ยังสามารถใบได้ตามปกติครับ ซึ่งเพื่อนสามารถใช้ใบรอศัตรูที่ออกมาจากแช่แข็งแบบไหนก็ใบได้หมดครับ
โอ้ my god
นอกจากนี้ยังมีสายใยล็อกเร่งความเร็วเคลื่อนที่ให้กับเพื่อนร่วมทีมจากสกิลติดตัว ซึ่งรวมไปถึงความสามารถเร่งความเร็วโจมตี 60%ในระยะวง Ultimate Skill แบบไหนก็เป็นความสามารถที่โคตรโหดโคตรโกงครับ
เฮ้ย น่าเล่นมาก
มาเล่น Rouie กันเยอะๆนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ